สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเงินนอนในบัญชีหนึ่งล้าน ฟังครูให้ดีนะสำหรับใจคุณแล้วเงินมันตีมูลค่าเป็นความรู้สึกเช่นไรในใจคุณบางคนอยากรวยแต่ไม่มีแรงสั่นสะเทือนกับเงินเลยไม่มีไอเดียไม่มีความหมายเกี่ยวกับการเงินแต่บอกว่าอยากรวยเห็นปะโคตรไม่สัมพันธ์กันเลยใครๆก็พูดได้อยากรวยอยากมีเงินหนึ่งล้านคุณไม่มีสายสัมพันธ์กับเงินเงินจะเข้าหาคุณทำไมอ่ะคุณให้ค่าให้ความหมายเขากับชีวิตคุณว่าอย่างไรเวลาเงินเข้ามาหาคุณสิบบาทเวลาเงินเข้ามาหาคุณร้อยหนึ่งคุณทำกับเขาอย่างไรอ่ะคุณมีบทสนทนาพูดกับเงินว่าอย่างไรคุณไล่เขาไปหรือคุณดูดเขามาเพราะฉะนั้นครูบอกเลยจงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินซะเมื่อคิดถึงเงินจงคิดถึงพลังคุณงามความดีคิดถึงพลังงานความสุขเวลาที่คิดถึงเงินจงเป็นความรู้สึกที่ดีๆกับเขามีความสัมพันธ์กับเขาและต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินค่ะ